สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการแข่งขัน Champion Meeting Taurus Cup กันว่าเออกฎกติกาการแข่งขันมันมีเป็นยังไง แล้วก็ของรางวัลที่ได้เนี่ยจะได้ประมาณไหนบ้างนะครับ เอาจะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Champion Meeting Taurus Cup ครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นที่สนามโตเกียว สนามหญ้า สองพันสี่ร้อย เมตร วิ่งบนซ้ายสภาพอากาศดี สภาพสนามดี แล้วก็แข่งกันในฤดูใบไม้ผลินะครับ อ่าจำง่ายๆแค่นี้แล้วกัน เอาเริ่มอย่างแรกเลย เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะให้เราเลือกโหมดในการแข่งขันว่าเออเราจะแข่งแบบ Open League หรือเราจะแข่งแบบ Grand League ในการแข่งขัน สอง อย่างนี้ความแตกต่างของการแข่งขันก็คือ ม้าที่เราสามารถนำไปลงทะเบียนการแข่งขันได้ ซึ่งการลงทะเบียนม้านั้นจะลงทะเบียนม้าได้ สาม ตัว นะครับผม อ่า จะแข่งเป็น Open League สำหรับ Open League จะเป็นลีกแบบสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่เนาะที่ยัง ปั้นม้าได้ไม่เกิน rank B พูดง่ายๆก็คือม้าที่ใช้ในการลงแข่งขัน Open League ได้จะเป็นม้า rank B ลงไปนะครับ ก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็มาลงโหมดนี้กันก่อนก็ได้ ส่วนสำหรับผู้เล่นที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าคนจริงนะครับต้อง Grand League เท่านั้นนะครับ Grand League จะใช้ม้าได้ตั้งแต่ B บวกจนถึง S บวกหรือว่าจนสุดเลยที่สามารถปั้นได้ในเกมตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสายการแข่งขันกันก่อน การแข่งขัน Champion Meeting Taurus Cup เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ราว จะมีราวหนึ่ง ราวสอง แล้วก็ Final Round ซึ่ง ราวหนึ่งเนี่ยจะอารมณ์ก็คล้ายๆรอบ Qualify นะครับในเกม e-sport เนาะ เกมจะจับผู้เล่นมากลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่าไม่ทั้งเซิร์ฟนะ อันนี้ใครเข้าใจผิดว่าการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันทางเซิร์ฟนี่คือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเกมอาจจะจับผู้เล่นมาเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มที่จับมาเนี่ยเกมจะจับห้องการแข่งขันให้เราตามคะแนน team rank ก็จะเอาเฉลี่ยเฉลี่ยที่ใกล้ๆเคียงกันมานะครับคุณบอกเลยว่าเออถ้าถ้าเกิดว่าคุณแบบเอ้ยกลัวว่าเออจะไปเจอพวกวานแบบ rank เอส เอส อะไรพวกนี้ไหมก็เออจะไม่เจอนะครับ ก็จะเจอแค่คนที่ rank ใกล้ๆกันเท่านั้นเนาะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราจะไปแบบเราเป็นสายฟรีเราจะไปแพ้สายเติมหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็จะจับมาให้เราเจอกับคนที่ team rank อยู่ใกล้ๆกันประมาณนั้น พอมันจับห้องเสร็จแล้วเราทำไงล่ะ เราก็จะมาเริ่มที่ราวที่หนึ่งครับ การแข่งขันราวที่หนึ่งก็จะแบ่งการแข่งขันออกเป็น ห้า รอบ เราจะแข่ง ห้า รอบ อ่า ห้า รอบโดยมีม้า สาม ตัวนะครับ เราจะมีม้า สาม ตัวไปแข่งกับผู้เล่นอีก สอง คนที่จับมาเจอกับเราในแต่ละรอบ ซึ่งถ้าหมดสมมุติว่าเราชนะได้ สาม รอบขึ้นไป เราจะได้ไปอยู่กรุ๊ป A แต่ถ้าเราชนะไม่ถึง สาม รอบ เราก็จะมาอยู่ที่กรุ๊ป B หรือสายล่าง อ่า เราจะพูดถึงสายบนกันก่อน ถ้าสมมุติว่าเออรอบ qualify เนี่ยคุณสามารถชนะได้ สาม รอบขึ้นไป คุณเข้ามาสู่รอบ กรุ๊ป A หรือสายบน รอบนี้ก็จะจับห้องกันมาแข่งเหมือนเดิม ก็จะเอาคนที่ชนะจากราวที่หนึ่งมารวมกันอยู่กรุ๊ป A และถ้าคุณแข่งชนะได้สามในห้าครั้งอีก อ่า คุณก็จะเข้าไปสู่รอบ Final Round ของกรุ๊ป A แต่ถ้าคุณไม่ชนะสามรอบขึ้นไป คุณก็จะลงมาสู่รอบ Final ของกรุ๊ป B ส่วนถ้าใครที่ในรอบ qualify เนี่ย คุณไม่สามารถชนะได้ถึงสามรอบเนี่ย ก็จะโดนจับมาอยู่กองกองกันนะครับในกรุ๊ป B กับผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ชนะถึงสามรอบเหมือนกัน อ่า รอบนี้ก็จะโหดร้ายหน่อยครับ คือสายล่างเลยแล้ว ถ้าใครดู e-sport ก็คือถ้ารอบเนี้ยคุณไม่ชนะสามครั้งขึ้นไป คุณจะตกรอบทันที คุณก็จะจบแค่รอบ group stage round สองกรุ๊ป B ตรงนี้ ก็จะจบการแข่งขันไปเลย แต่ถ้าคุณชนะได้สามรอบขึ้นไป คุณก็จะได้เข้าไปสู่รอบ final ของกรุ๊ป B ซึ่งก็จะมีคนที่ตกรอบมาจากสายบนนะครับของกรุ๊ป A ลงมาแข่งด้วย กับคนที่ผ่านกรุ๊ป B สายล่างขึ้นมาเหมือนกัน และรอบ final นี้ก็จะพิเศษหน่อย ซึ่งการแข่งขันในรอบ final นี้จะไม่เหมือนสองรอบที่ผ่านมา จะแข่งกันแบบครั้งเดียวจบ คือมีโอกาสให้คุณแค่ครั้งเดียวเท่านั้น วัดกันเลยได้ใครจะได้ที่หนึ่งที่สองหรือที่สาม เพราะว่าในการแข่งขันมันแข่งกับผู้เล่นสามคนนะครับ <laughs> ก็คือมีสามคนให้แข่งก็คุณก็วัดกันเลยว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองหรือที่สาม ซึ่งในสนามจะมีม้าทั้งหมดเก้าตัว เพราะว่าลงทีมได้คนละสามตัวนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงรางวัลกันดีกว่า ชนะในแต่ละรอบมันได้เท่าไหร่กันบ้างเนาะ แล้วก็สำหรับ Open League นะครับ คุณก็มาดูรางวัลตรงนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณลง Open League นะ ก็สลับสลับกันมา นี่คือของรางวัลของ Open League แบบคร่าวๆนะครับ ก็ได้ชนะห้าครั้งก็ได้ไปเลยสามสิบเนาะ ได้อีกชนะห้าครั้งได้ร้อยชนะสี่ครั้งได้ห้าสิบชนะสามครั้งได้สี่สิบลดหลั่นกันลงมานะครับ รอบของกรุ๊ป B กรุ๊ป B ก็จะได้น้อยกว่ากรุ๊ป A ลงมาหน่อยนึง อันนี้คือของ Open Open League นะ ที่หนึ่งของ Open League ก็จะได้นี้ แล้วก็ฉายาฉายาแบบ Taurus Silver กับ Taurus Bronze นะครับ ตามนี้ ส่วนใครที่ได้ที่หนึ่งของกรุ๊ป B ก็จะได้ฉายา Taurus Bronze แล้วก็เพชรอีกห้าร้อยกับตัวสุ่มกาชานิดๆหน่อยๆสำหรับมือใหม่ก็มาลงสมัคร Open League กันก่อน หรือว่าใครที่แบบเป็นมือเก่าแล้ว แต่ว่าไม่กล้าไปลง ไม่กล้าไปลง Grand League เนี่ยก็ก็เอาม้าต่ำกว่า B ของตัวเองมาลงก็ได้นะครับ แต่ผมว่าคนที่เล่นมาสักพักแล้วนี่ไม่น่าน่าจะย่อยม้าต่ำกว่า B ทิ้งไปหมดแล้วนะครับ <laughs> มา ต่อมามาถึงรางวัลของ Grand League กันบ้าง Grand League นะครับ อย่างต่ำเลยครับในราวแรก คุณควรจะได้สัก สามสิบ ก็คือคุณชนะสาม win ก็คือก็จะเข้าไปราวสองกรุ๊ป A นั่นเอง แต่ถ้าสมมติไม่ชนะเลยล่ะหรือชนะน้อยกว่านั้นก็ได้ตามนี้แล้วไม่ชนะเลยได้สิบชนะหนึ่งครั้งได้สิบห้าชนะสองครั้งได้ยี่สิบซึ่งในแต่ละราวเนี่ยมันแข่งกันห้ารอบนะ ก็ประมาณนั้นของรางวัลก็บวกกันไปตามที่คุณชนะว่าคุณชนะได้กี่ win อ่า ถ้าชนะได้สามเนี่ยก็ได้สามสิบเลยนะ แต่ว่าถ้าใครเก็บหมด ห้า win เนี่ยก็ห้าสิบก็เยอะอยู่ มาต่อที่ราวที่สองนะครับกรุ๊ป A หรือสายบนนะครับ ถ้าเกิดว่าชนะห้าราวก็จะได้ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบ ชนะสี่ก็ได้เจ็ดสิบห้า ชนะสามก็ได้ห้าสิบ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่กรุ๊ป A สายบนเนี่ย ก็อย่างน้อยก็หวังห้าสิบไว้แหละครับ เพื่อจะได้เข้าสู่ final round ของกรุ๊ป A อ่า แล้วก็ลดหลั่นกันมาตามนี้ครับ ส่วนกรุ๊ป B ก็ได้ครับหนึ่งร้อยได้ร้อยร้อยห้าได้ ส่วนกรุ๊ป B นะครับก็ได้หนึ่งร้อยได้ห้าสิบได้สามสิบเนาะลดหลั่นกันลงมา มาต่อที่ Final Round นะครับ นี่คือสิ่งที่คนเลี้ยงม้าทุกคนใฝ่ฝันนะครับ ฉายาสุดเท่ครับ ติดบนชื่อของคุณนะครับ ทอรัสแพตตินัม ถ้าคุณได้ที่หนึ่งนะ ในการแข่งขันรอบ Final Round ซึ่งมันจะมีโอกาสให้คุณเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับเพชร หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือได้กระชาโลหนึ่งนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณสามารถได้แชมป์มาได้นะ นี่เลยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ที่สองแล้วก็ที่สามก็ตามนี้ เหมือนที่ที่สองก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ที่สามก็เยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนลงมาสายสายล่างกรุ๊ป B อ่ารอบชิง รอบชิงสายล่าง ก็จะได้ฉายาเป็นทอรัสโกนะครับ แล้วก็ได้เพชรมาอีก หนึ่งพัน ที่สองก็ได้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบ ที่สามก็จะได้อีกห้าร้อย แต่สิ่งที่ได้จริงๆคือเนี่ยครับฉายาความเท่ไว้ประดับหน้าโปรไฟล์ ใครมีนี่คือเท่ไปเลยครับ มันจะแบ่งเป็นของรอบของรอบด้วยนะ แต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นโอ้ยถ้าคุณแบบเก็บได้ทุกรอบนี่คุณเท่อะซึ่งแล้วการแข่งขันครั้งนี้นะครับทุกคนก็จะต้องเตรียมปั้นม้าเพื่อมาลงทะเบียนแข่ง ซึ่งการแข่งจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยังมีเวลาให้เราสามารถลงทะเบียนม้ากันได้อีกอีกสามวัน อีกสามวันก่อนจะเริ่มแข่ง เราสามารถมาลงทะเบียนได้ หรือหรือให้แน่ใจก็อีกสองวันใครที่ยังไม่มีม้า แบบผมเนี่ยผมก็ยังไม่มีเหมือนกันผมก็จะหาม้ามาแข่ง ถ้าเกิดว่าแบบอีกสองวันนี้มันไม่ได้ละผมก็เอาเอาเท่าเอาที่ได้แหละมาแข่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครปั้นมาก่อนแล้วก็จะสบายหน่อย ประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการหาม้าแข่ง แล้วก็โชคดีกับการแข่งขันทอรัสคัพนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกัน